ข่อยว่าแม่นที่สุดของที่สุดเลยล่ะ ท่านผู้ชมเอ้ย โอ้ยมันย่อบ่ไหวอะไรครับ อิหยังอิหยังอิหยัง อิหยังขาวๆ โอ้ย ท่านผู้ชมครับ สองเด้งครับผม ปาดปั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 ด เป็นสั้นครับ เปิดคลิปมาบักสอกับใส่เลยนะครับเด้อ เออผลเด้อครับสองนะ อื้อหือ เอาไม่ไปปลายักษ์ครับ โอ้ กล้องสั่นสะเทือนเลยล่ะครับงานนี้ เลื่อนลั่นพร้อม โอ้ มันเงียบเงียบ โอ้โห สดใสขนาด สำขาครับท่านผู้ชม เจ้าเบิงลวด อีพ่อข่อยเอ้ย แบกไม่ไหว เออ โอ้ พ่อข่อยเอ้ย ข่อยว่าแม่นที่สุดของที่สุดเลยล่ะ ท่านผู้ชมเอ้ย โอ้ยมันย่อบ่ไหวอะไรครับ อ่อนซ้อนน้ำผกสอนี่เด้อครับเด้อ สิบบ้านซ่าห้าบ้านลือเด้อครับเด้อ อันนี้ปาดแล้ว อันนี้คือหน่อไม้บ้านบักซอ โอ้ยชัดแจ๋ว เมื่อกี้บ่ได้เอาอุปกรณ์ไปครับเพราะว่าไปแวะเบิ่งเห็ดเผิงท่ามนะครับ ได้ซ้ำนี่แหละครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปจัดหน่อไม้แบบเต็มๆครับปานหน่วยชูโจม เอาไปเลิกแท้ โอ้ยจูโจมแห้งปวด โอ้ยเอาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ พูด ของบิ๊กของใหญ่ ต้องยกให้บักสอ เดี๋ยวจะเด้อ สมคำลำลือเราอ้างบ่ครับงานนี้ ถุงมือข่อยผิดแล้วนี่ ถุงมือมื่นบาน เออ โอ้ พุดะ โอ้ย จำก่อนนี่ได้บ่ครับที่บักสอจงไว้ ยังยาวบ่คักอยู่ครับ ยังบ่แดงอยู่ไหม แสดงว่าบ่มีไฟต่างๆมา เดี๋ยวบักสอก็สิเอาไว้ก่อนคือเก่าครับ ถ้าได้เลือกแล้วก็คือว่า มันต้องดีนะครับอ่ะ แต่ว่าซับแห้งบ่ได้นะครับ ข้างใต้เป็นน้ำ ต้องมีเทคนิคสักหน่อย แล้วเราก็เข้ามาเอา มีหลายแบบหลายลักษณะ แต่ว่านี่เป็นหู้นะครับเนี่ย หน่อไม้ส้มได้ โอ้ยงามคัก เก้านอท่านผู้ชม กำลังเริ่มแดง แต่ว่าบักสอสิคัดเอาครับพุ่น เฮ้ย ไอ้ชอ หนึ่ง ไอ้ชอ สอง สาม สี่ โอ้ เอาห้าอัน จงไว้สี่ อย่าว่าให้บอกสอ นะครับเออ โอ้ โอ้ คักอีหลี เฮ้ย รุ่นนี้คักครับ แดงสุดเลือด ต้องเลือกให้ดี เดี๋ยวไม่มีกระสอบใส่ครับ ดอนนี้มีอยู่ สามสี่กอครับ เป็นเหลี่ยมๆเขามาครับ เขาเรียกว่าแหลม <laughs> วิวิวิ ท่านผู้ชมยังยังยัง ยังขาวขาว โอ้โห ท่านผู้ชมครับสองเด้งครับผม โอ้ยเห็ดขอนขาวครับ ปักกีทู ท่านผู้ชมครับ ปัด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  เป็นสั้นครับ เป็นสั้นเลยเห็ดขอนขาว ร่วนร่วนครับ ปูกระตาบริออกมาบันเทนี้ ปู ย เต็มขอนครับ ปูดงามกว่างามเนี่ยโอ้ ขอชิได้ถอดเสียใส่งานนี่ครับ เอาเลยบัตร ยุ่งกับยุ่งละ นี่ ไหนไหนเสียงก็ขาดอยู่แล้ว เอาเลยครับโอ้ย โชคหมัน สองเด้งจริงๆครับโอ้ ป้า เดี๋ยวจะมุดปาดอยู่บ้านด้วยครับเด้อ ว้าย อุ้ยอุ้ย ปานปลูกไว้ ปานปลูกไว้ให้บักโซ งานนี้ เจ้าเอ๋ย หน่อไม้ก็เต็มถุงพายแล้วล่ะครับ โอ้ยโชคหมานนะครับเด้อมื้อนี้โชคหมานของบักสออีหลีเฮ้ย เก็บสวยบักสอป้าดอกนี่อื้อพูดนะ มือสั่นครับมือสั่น ป๊าด เมื่อวานฝนตกใส่ ได้อยู่ครับได้อยู่ พอได้ยำนึบๆเรื่องนี้แหละครับ นึบๆเลยนี่ โอ้ลงไปฮอดใต้ขอน ป๊าด เหลือหมอครับงานนี้ โอ้ย บ่คิดบ่ฝันครับ ว่าสิได้มาพ้อเพิ่น สองเด้งแล้วเจ้า มื้อนี้ ดอกบ่งามหลายก็จงไว้เด้อครับเด้อ พู้นน่ะ ยังเต็มขอนหนึ่ง <laughs> เก็บอยู่นี่จักสามมื้อนี่ <laughs> อู้ยามเพิ่นออกนะครับเนาะ นี่แหล้ว มันเป็นตาสะอ่อนนะครับเดี๋ยวไปมันเป็นสั้นอยู่นะ ขาวๆซะล่ะ มื้อวานพอดีครับ มื้อวานนี่บักสอไปนอนวัด ก็เลยบ่ได้มา บ่เป็นหยัง เพิ่นยังจงไว้ให้อยู่ ค่อยไล่ขึ้นมาเด้อครับเด้อ อืม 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 พู้นน่ะ อืม คุ้มค่าครับ คุ้มที่สุด หน่อไม้ก็ได้ เห็ดก็ได้ ป๊าด อิหยังมางามคักงามแน่เด้ ท่านผู้ชมเอ้ย อื้อหือ อืม มือก็ยังเป็นสั่นๆเลยครับ งานนี้ ขาวกระจ้า ดีแล้วบักสอมาพ้อก่อนหมู่ รับรองว่าเหลือหม้อแกงแน่นอนครับมื้อนี้ พอดีมื้อนี้บักสอก็มีออเดอร์หน่อไม้ครับเด้อ มีท่านผู้ชมทักเข้ามาครับ จั่งใดก็ขอบคุณขอบคุณท่านผู้ชมหลายๆที่สนับสนุนสอนะครับเนาะ ว่ามันสิบ่ได้มาหาแล้ว มีออเดอร์เข้ามาพ้อเห็ดอีก มันบ่มีเรื่องบังเอิญเลยครับ โอ้ แปลกดี พู้นน่ะ เต็มเสือแล้ว สวยงาม เหนือคำบรรยายครับมื้อนี้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันก็เป็นไปแล้ว พู้นน่ะ อืม อืม เดี๋ยวต้องเอาหน่อไม้ไปใส่กระสอบแล้วก็เห็ดใส่ถุงพายครับบัด สุดท้าย จุ่มนี่แหละสุดท้ายเลย น่าจะหลายร้อยดอกนะครับงานนี้ เป็นบุญบักสออีหลี โอ้ย เทวดาเพิ่นสุขใจเนาะครับเนาะ พุ้น เอ้ย อะหยะครับงานนี้ คือแบบว่าบรรยากาศมันได้นะครับ โอ้โห ซุมนี่ค่ะยังบ่แดงอยู่ครับพุ่นน่ะ ยังบ่ผ่านครับซ้ำนี่ คันฮอดินต้องรุ่นพี่ครับ ท่านผู้ชม ขาวกระจ๊ะนะ ต้มหน่อเดียวนี่บักสออิ่ม <laughs> มันคักอีหลีเลยครับท่านผู้ชม พูดอะ ขาวมาก สามสี่พนอนี่อีกอาทิตย์หนึ่งครับ เจอกัน โอ้ย <laughs> มันจะลงห่วยครับมันจะลงห่วย ชอบ ต้องรุ่นพี่ครับท่านผู้ชม สุดเลือดอย่างเห็นได้ชัด โอ้ย ผลงานมือนี้ครับท่านผู้ชมพุดา เห็ดขอนขาวเต็มประถาดบักใหญ่ครับเอ้ย ฮักขนาดสิโอ้ยมาเบิ่งหน่อไม้มาเถอะนี่ อีพ่ออีแม่หน่อไม้ไผป่าเด้อครับเด้อ จะเบิ่งโลดขนาดข่อยเอามาบ่หลายเด้อ ท่านผู้ชมเอ้ย สอเลือกเอา ย่างคักเด้อครับเด้อ รุ่นนี้ล่ะครับ รุ่นที่สุดของหน่อไม้ส้ม โดยเฉพาะพี่ เอ้ย นอนอยู่ประมาณสามโล <laughs> จังใดก็เจอกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับโอ้ยหมานครับหมานหมาน